อันนี้บักฮุง อันนี้บักพร้าว อันนี้บักพริก อันนี้บักเขีย ส่วนอันนี้บักกอกใส่หัว มามี่
แม่นหยังล่ะน้องพันธุ์
น้องพันธุ์งามบ่
งามอยู่ งามได้แม่ แม่นบ่
บ่ น้องพันธุ์งามเอง
เอา งามเองก็ได้บ่ เอ้า งามก็งาม งามเอง น้องพันธุ์
แม่นหยังมามี่
อีหล่าคือติดกิ๊บแบบนั้น
ติดแบบใดก็ได้ตัวยายแล้ว
จ้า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  ใหญ่ก็ใหญ่
มามี่ น้องพันธุ์เป็นอีหยัง
น้องพันธุ์ท้องเสีย
ติมามี่ ไปเบิ่งน้องก่อนเด้อ เอ้า ท้องน้องก็บ่ได้เสียไปไสเด้อล่ะ นี่เด้ นี่ นี่
มันบ่แม่นแบบนั้น ท้องเสียน่ะ ท้องเสียแหม
บ่แม่นจังใดมามี่ ท้องน้องก็อยู่นี่เด้
โอ้ย จะแม่นปึกได้พร้อมคักเนาะ โอ้ย กูละงึด
อีหยัง ท้องน้องก็บ่ได้เสียไปไสเด้อล่ะ ผีแพง แม่นหยังล่ะน้องพันธุ์ ผีแพงอยากฟังนิทานบ่ อยาก อยาก ผีแพงอยากฟัง โอเค กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานจนจำไม่ได้ จบ ฮะ จบแล้วบ่น้องพันธุ์ เดี๋ยว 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 ก็ยังพอจำได้เลย อุตส่าห์ตั้งใจฟัง คุณกัญญา
แม่นหยังล่ะอีเจ้ยน้อย
มื้อนี้เจ้าคืองามแท้ งามคักงามแน่ งามลื่นบ้านลื่นเมือง
อีหลีติ กะงามอีหลีนั่นล่ะ
บ่ ฮู้จักแน่เว้าเล่นว่าอีหลีนั่น เฮ้ย คิดจริงจัง
อีจ้อย
คุณกัญญา
แม่นหยังล่ะอีเจ้ย
เจ้าคือเฒ่าแท้ ข้อยก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
ป๊าด สังกล้าเว้าเนาะ มึงอยากฮู้บ่ว่าตอนใหญ่มึงสิเป็นจังใด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันก็ต้องงามอยู่แล้ว ข้อยเป็นนางเอกนะ
ป๊าด มึงคือเก่งแต่น้อยแท้อีจ้อย
อีแม่
แม่นหยังล่ะอีลูก
เป็นหยังล่ะอีเอื้อย
ซุมเจ้าพากันเห็นต้นบักม่วงข้างบ้านอยู่แม่นบ่
เห็นอยู่
เห็นอยู่จ้า เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
เออ ซุมเจ้าอย่าพากันไปลักเบ็ดของเพิ่นมากินเด้ล่ะ เพิ่นเพิ่งมาบอกข่อยมื้อเช้านี่
เออ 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 บ่ลักดอก เออ กูบ่เด็ดดอก แต่กูสิกินคาต้น เอาแม่เพลง เอา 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 นี่ อุ้ย อุ้ย นั่น ตกแล้ว เอาไหม เอาไหม เสียง เขาจะเสียง อุ้ย แซ่บแบบเพชร
เฮ้ยผู้ใดรับบักม่วงน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครรับบักม่วงวะ
วันนี้เป็นอะไรมาครับ
เป็นแผลในร่มผ้าค่ะ
อาการเป็นไงบ้างครับ
การก็ตกดึกมาคัน คันแล้วก็แสบแล้วก็มือถูกตรงนั้นไม่ได้เลยปวดแสบปวดร้อนนะคะ
มีรูปถ่ายมาไหมฮะ
ไม่ต้องเลยค่ะเดี๋ยวดิฉันนอนบนเตียงแล้วก็เปิดให้ดูเลยได้
หมอเป็นผู้ชายสิครับยังไงหมอเราถ่ายรูปมาก็ได้ครับ
ถ้าคุณหมอไม่ใช่คนที่ฉันไว้ใจอรไทยจะมาไหมคะเนี่ยก็ไว้ใจนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณอรไทยไปถ่ายรูปดีกว่าฮะเอาไปรูปถ่ายดีกว่าครับ
ไปถ่ายรูปทางนี้ดีกว่าค่ะ
ถ่ายรูปทำไมคะมันไม่เหมือนของจริงนะคะเห็นของจริงไปเลย
หมอ ไม่รู้พูดไงดีฮะ
เชิญดีกว่า
ถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูป
คือพูด
ไปถ่ายรูปดีกว่าค่ะ
หมอไหว้ ถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูปนะฮะ
คุณหมอ
ไม่เป็นไรถ่ายรูปดีกว่าครับ
ทำไมคุณหมอไม่ดูคุณพยาบาล
ชนะไทยมีกี่ตัว
โอ้ยเด็กน้อยๆก็ตอบได้
ตอบมา
44 ตัว
44 ตัวแล้วมีตัวไหนโง่ที่สุด
งองู
ผิด
ทำไมว่างองู
เอาก็เวลาเขียนคำว่างูมันก็ใช้งองูเลยเนาะสะกด
ผิดไม่ใช่งองู
แล้วตัวไหนตัวไหนที่มันโง่
และทอทงโง่
คือว่ามันโง่อยู่
เพราะมันไม่มีหัว
เกาหยังเกาหยัง เกาหยังอยู่เนี่ย
เฮ้ยหน้าผากมันสิอยู่ลุมมันนั่นติ
โอ้ย เขาหูจักอยู่ดอกเจ้าว่านาสิเกา
มันขั้นที่ให้กูถูเอาติ
ขั้นกับเกามาเงินก็สิบ่ได้บ่อยเนี่ย
เฮ้ยขั้นหน้าผากสิไปเกาส่วนน้องมันสิเศร้าติ
แล้วเวลาคุณยายรับประทานอาหารล่ะคะมีอาการยังไงบ้าง
เวลายายรับประทานอาหารเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอิ่มๆดอกจ้า
แล้วเวลาขับถ่ายล่ะคะคุณยาย
เวลายายถ่ายก็จะเป็นก้อนคอรอแค่แล้ว ที่นี่เวลายายเหี่ยวมันก็จะเป็นน้ำโจกออกมา จักยายเป็นอะไรนี่
ฮัลโหลอังสดาบลูกะปนภา
เกาหลีเหรอ
บลูกะโอเคซิกแลต
นี่มีพี่สีพูดภาษาแบบเกาหลีได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
หูเธอเริ่มดีแล้วเห็นไหม
อย่างคำแรกนี่ที่พูดนี่คืออะไรครับ
ว่าจะได้
ว่าจิงดอ
เอาใหม่สิ
ว่าจิงดอ
ใช่
คือ
ว่าจังไดไง เธอเก่งมาก
ว่าจิงดอ
เออบูกะ
บูกะ
บอหูคือกัน เธอเก่งมาก
บอหูคือกัน ก็คือไม่รู้อะ
มากับผ่า
มากะบ่
มากับไผ่
มากับไผ่
เธอเก่งมากเจแปนเธอต้องเรียนรู้เยอะเลยเรื่องนี้
คือมันแบบหลายภาษา
มันใกล้เคียงกันนั่นแหละอยู่ที่เราออกเสียง
ลองฟังผม
อ่ะ
ผมจะพูดเท่
ฮะ
มะยังพันเต
เธอตลกกับครูเธอตลกกับครูละ
วิสุวิสุรคณะไทย
วิสุงวิสุงแล้วกันนะไทยเอาครูตีสเนนสห ตีสเนนสห มันจิลาเรียจำ
สาธุ
ไปหัดเขียนเลย100 รอบพรุ่งนี้มาส่งครูนะ ภาษาทั่วโลกแค่เราเข้าใจคือภาษาเดียวกัน thank you หรือยัง thank you
Thank you
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ญี่ปุ่นละ
ไปก่อนนะครับ
ไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
มามี่
เป็นยังล่ะน้องเพลง
อันนี้ เขาเอิ้นว่าฮอทดอกเป็นบอ
มอแมนเขาเอิ้นว่าใส่กอก
เขาเอิ้นว่าฮอทดอก
กะยังว่าใส่กอก
ฮอทดอกว่าไม่ใส่กอก
เออสร้างมันเถอะเอิ้นว่าหยังกะสร้างมันเถอะแต่ว่าอันนี้เอิ้นว่าบักกอกนี่บักกอก
ใส่กอกก็ใส่กอกจ้า